จากครัวคารวะ วันนี้ มาสาธิตเมนู shakahari ดีๆ สู่สุขภาพพี่น้องคนไทยกันอีกค่ะ เมนูที่จะสาธิตในวันนี้นะคะ คือเป็นข้าวต้มอย่างง่าย อ่อนโยนต่อกระเพาะลำไส้แล้วก็ช่วยฟื้นกำลังด้วยค่ะ เช่นตอนนี้เนี่ยใครที่กำลังเป็นไข้หรือว่าเพิ่งฟื้นไข้ ท้องไส้ไม่ดีนะคะ ก็แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ ส่วนคนที่สุขภาพดีอยู่แล้วทุกท่านนะคะ ก็ทานได้เช่นกัน เรียกว่าเป็นของขวัญให้สำหรับปี 69 ที่ตั้งใจสาธิตมาหลายเดือนแล้วค่ะ แต่สัปดาห์นี้ลงตัวซึ่ง ก็จะมีประมาณสัก 10 เมนูนะคะ ที่จะทยอยสาธิตมาในวันพรุ่งนี้มะรืน ซึ่งเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้หอมกระเทียมนะคะ ขออนุญาตเช็คเสียงว่าชัดเจนไหม
หอมกระเทียมนะคะ ขออนุญาตเช็คเสียงว่าชัดเจน
โอเค จะได้แชร์ในห้องเรียน
หอมกระเทียมนะคะ ขออนุญาตเช็คเสียงว่าชัดเจนกระเทียมนะคะ
ไม้ร่มรุ้งชาคาฮารี
ขออนุญาตเช็คเสียงว่าชัดเจน จะได้แชร์
แชร์ในห้องเรียนว่าเมนูข้าวต้มอย่างง่ายนะคะ ที่รับชมได้ขณะนี้ได้2ช่องทาง คือทาง Facebook ชื่อว่าไม้ร่มหัวหมอกับ YouTube ไม้ร่มรุ้ง ไม้ร่มรุ้ง ภาษาไทยตามด้วยภาษาอังกฤษค่ะ จะเขียนไว้ในห้องเรียน shakahari ตอนนี้แชร์ลิงก์ไปแล้วนะคะ ชื่อว่าข้าวต้ม ฟื้นกำลังแล้วกัน ข้าวต้ม shakahari ฟื้นกำลัง ฟื้นนะคะ ไม่ใช่ฝืนกำลังนะ ฟื้นฟูให้ดีให้แข็งแรงขึ้นมา เร็ววันนะคะ โอเค มาเราเริ่มกันเลยอันดับแรกก็คือ ว่าเราก็ คั่วเม็ดเมธีก่อน อันนี้ ที่คุณเห็นอยู่ก็คือส่วนที่ลุงได้ต้มไว้แล้ว เพราะว่าจะได้คัดละสั้นเรื่องของเวลา แต่วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ ที่ว่าให้เอาไปคั่วก่อนเนาะกับน้ำมันเนยใสเล็กน้อย เพื่อให้เขามี หอมระเหย มีกลิ่นหอมระเหยและพร้อมที่จะ ให้สารอาหารและตัวยาของเรา อันนี้ถ้าใครที่ เปิดอาหาร shakahari อยู่แล้วจะรู้จักดี คือ เม็ดเมธี เม็ดเมธีเนี่ยที่จริงแล้วอ่ะเขาเป็นพืชเป็นถั่วชนิดหนึ่งเป็นพืชตระกูลถั่ว แต่เขาก็มีความสามารถความเก่ง ในการที่เป็นเครื่องเทศเพื่อปกป้องร่างกายในหลายส่วนนะคะเม็ดเมธีเนี่ยทำไมวันนี้เราใส่ในข้าวต้มเพราะว่า เขาช่วยปรับสมดุลเรื่องของน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเลือดนะคะตัวเขาเองก็มีความสามารถในการป้องกันนิ่วในไตโรคเกาต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ให้เกิดโรคเบาหวานอันนี้คือเขาจะเก่งมากในเรื่องนี้นะคะ บำรุงตับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบำรุงตับจะเห็นได้ว่าเม็ดเมธีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น นางเอกอีกตัวหนึ่งในตระกูลเครื่องเทศเหมือนกันที่ใช้ บ่อยในครัว shakahari เพราะว่าเขาจะดูแลตับเป็นอย่างดีแต่พูดอย่างนี้ไม่ใช่นิ่งๆก็เราจะเอามากินเชิงเดี่ยวนะคะ ไม่แนะนำให้ คุณได้ กิน พวกเครื่องเทศอะไรก็ดีไม่แนะนำให้กินแบบว่าเป็นแคปซูลหรือว่าเป็นสกัดค่ะเพราะอันนั้นเนี่ยมันเป็นสมัยใหม่ความรู้สมัยใหม่แล้วก็เป็นเชิงเดี่ยว การจะใช้เครื่องเทศหรือพืชผักผลถั่วอะไรทุกอย่างเนี่ย เพื่อให้ซอฟกับร่างกายเพื่อให้เป็นธรรมชาติและไม่เกิดปัญหาความเจ็บป่วยในภายหลังเนี่ยจะต้อง นำมาปรุงให้ได้เขาเรียกอะไรพลังรวม ที่ไม่ได้ใช้เครื่องเทศตัวนี้อย่างเดียวต้องมีเพื่อนๆเครื่องเทศตัวอื่นช่วยแก้กันทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยสรุปก็คือไม่แนะนำให้กินแบบเป็นแคปซูลสกัดถึงจะดียังไงสรรพคุณจะดียังไงก็ไม่แนะนำให้กินแบบนั้นนะคะแนะนำให้นำมาปรุงเป็นอาหารตามหลักโภชนาการอายุรเวชจะได้ปลอดภัยจะได้ไม่มีเอฟเฟกต์ในทางลบในภายหลังเนาะ แล้วก็เม็ดเมธีเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ คือในประเทศไทยหรือทั่วโลกเขาใช้มานานแล้วเขามีความเป็นสากล ในทางการค้าซึ่งลุงจะไม่ได้ใช้คำนี้เท่าไหร่ เพราะไม่อยากให้คุณได้ไปติดอยู่ในกับดักของธุรกิจหรือการค้ามากเกินไปเลยเราเรียกว่าเม็ดเมธีถ้าทางการค้าเขาเรียกลูกซัดหรือว่าฟิกนุกรีกคืออันเดียวกันอันนี้เป็นเครื่องเทศที่เก่าแก่นะคะแล้วตัวเขาเองถ้าคุณมีเมล็ดอย่างนี้ ถ้าคุณซื้อมาห่อหนึ่ง40 บาท60 บาทคุณสามารถที่จะปลูกเขาได้ในปลายฝนต้นฤดูหนาวนี้นะคะ ใบของเขาเอามาทำอาหารต้นอ่อนของเขาเอามาทำอาหารได้หลากหลายเพื่อบำรุงตับมีรสขมนิดๆขมแบบสุขุมนิดๆและเจริญอาหารอย่างยิ่งค่ะ สรุปที่เราเตรียมเราก็คั่วเม็ดเมธี แบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่เยอะขนาดนี้ สมมติว่าข้าวต้มคุณทำสักถ้วยน้ำ2ถ้วยน้ำพริกเล็กๆ เอาเม็ดเมธีค่ะ มาคั่วไฟอ่อนให้หอมระเหย ก็ประมาณนี้ นะคะ แต่เนื่องจากว่าลุงใช้ข้าวของอินเดียบัสมาติในการที่ทำข้าวต้มให้คุณดูในวันนี้ ก็เลย ไม่ได้ใส่เยอะ หมายความว่าข้าวของอินเดียที่เราเอามาใช้เนี่ยคือมีน้ำตาลต่ำอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าคุณจำเป็นที่จะใช้ข้าวบ้านเราของไทยที่มีเอามาทำเมนูข้าวต้มในวันนี้ ก็ให้คุณเพิ่มปริมาณเม็ดเมธีขึ้นไปด้วย แต่ก็ไม่ได้ให้ว่ามากเกินไป เพราะว่าข้าวของไทยจะมีปริมาณน้ำตาลที่สูง ก็เลยต้องขอช่วยให้เม็ดเมธีอันเนี้ย ช่วยให้ปรับสมดุลน้ำตาลให้กับเรานะคะ โอเค ทีนี้มาขั้นตอนการทำข้าวต้มแล้วเนาะเข้าเรื่องว่า ก็เอาตัวนี้ค่ะไปคั่วให้ออกเป็นสีน้ำตาล ให้ออกเป็นสีน้ำตาล แต่ก็ไม่ต้องเข้มมากนะคะ ให้ออกเป็นสีน้ำตาลเสร็จแล้วก็คุณเอามาต้มกับข้าวต้มกับข้าวสารที่คุณล้างเรียบร้อย แล้วก็ต้ม นะคะ ให้ข้าว เปื่อยนุ่มว่างั้นเถอะเนาะพอข้าวเปื่อยนุ่มแล้วก็จะทำตามขั้นตอนต่อไปที่ลุงจะสาธิตให้ดูหลังจากนี้นะคะ เมนูนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีได้หมด แต่ว่าวันนี้มาเน้นฟื้นกำลังให้กับคนที่ต้องการฟื้นกำลังด้วยนะคะ สิ่งที่จะใช้ต่อไปนี้ใส่ในหม้อหลังจากที่ข้าวเราเปื่อยนุ่มแล้ว และเม็ดเมธีเขาก็จะพองตัวขึ้นนะคะ แล้วข้าวนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราก็จะใส่สิ่งเหล่านี้ไปแล้วก็ต้มข้าวต้ม ไปสักครู่นะคะ อันนี้ก็คือใบเคอรี่ลีฟ ใบเคอรี่ลีฟที่ใช้ในเมนูอาหาร shakahari เขามีประโยชน์มากมายนะคะ ถ้าใครที่ได้ปรุงอาหาร shakahari ก็แนะนำให้หาซื้อต้นนี้ปลูก ลักษณะก็คือใบมันเรียบมีกลิ่นหอมระเหย ไม่เป็นขนนะคะ ไม่เป็นขน ใบลักษณะนี้สักหนึ่งก้าน ตัวนี้เขาก็จะ ช่วยบำรุงเกี่ยวกับหลอดลมเสียง แก้ริดสีดวงกระตุ้นการไหลเวียนเลือดค่ะ เคอรี่ลีฟบำรุงสมองและก็ตา ช่วยลดไขมันน้ำตาลด้วยเหมือนกัน ช่วยเรื่องหัวใจ แล้วก็เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เกี่ยวกับช่วยให้ลำคอดีเสียงดีค่ะ เคอรี่ลีฟนี้ แต่ก็ต้องเน้นย้ำอีกครั้ง ไม่ใช่นิ่งๆ เอามากินเดี่ยวๆเฉยๆ แนะนำให้ปรุงแบบวิธีปรุงแบบ shakahari ถึงจะปลอดภัยไม่เกิดเอฟเฟกต์ในทางลบนะคะ เครื่องเทศทุกตัวที่พูดถึงมาตั้งแต่แรกหรือว่าจะสาธิตหลังจากนี้ ขอให้รู้ว่าทุกตัวนะคะต้านมะเร็งทั้งหมดป้องกันให้ตั้งแต่แรกนะคะอันนี้คือคุณสมบัติหลักเลยค่ะว่ามะเร็งคืออะไรก็คือเซลล์ที่มันจะวิปริตผิดเพี้ยนเครื่องเทศทุกตัวช่วยหมดนะคะดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องเทศในทุกมื้อนั่นเองอันนี้คือขิงแก่ที่เอามาสับแบบหยาบเดี๋ยวเราจะใส่แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะใส่ไปในข้าวต้มของเรานะคะ แล้วก็รูดใบเคอรี่ลีฟใส่ ต้มต่อสักครู่ค่ะสักครู่ ก็แนะนำว่าถ้าคุณจะใส่ ใบ เคอรี่ลีฟขิงแล้วก็เกลือให้ใส่ แบบ ข้าวประมาณสุกแล้วประมาณ 60% แล้วก็ใส่เครื่องเหล่านี้ไปนะคะ ยกเว้นเม็ดเมธีเนี่ยต้มกับข้าวก่อนแล้วก็เครื่องเหล่านี้ให้ใส่ตอนที่ว่าข้าวจะสุกประมาณสัก 60% แล้วก็ให้ข้าวต้มเนี่ยเดือดสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ตักขึ้นมาว่าเราจะทำวิธีการอะไรต่อ เมนูนี้จะไม่ได้ใส่เนยใสในข้าวต้มเนาะเพราะว่าเราจะมีอีกตัวคือ อันนี้คือ curd C U R D curd ก็คือโยเกิร์ตธรรมชาตินั่นเองเนาะ เราได้โยเกิร์ตธรรมชาติมาที่ลุงทำเองแล้วก็คนโยเกิร์ตก่อนเพราะว่าเนื้อของเขาเป็นก้อน นิ่มๆเนาะตอนแรกเราก็คนก่อนเดี๋ยวเราจะใส่ไปในหม้อข้าวต้มนั่นเอง เกิร์ดหรือว่าโยเกิร์ตธรรมชาติ จากนมวัวเนาะ ที่อินเดียเนี่ยเขาก็จะมี เลี้ยงวัวที่ไม่ฆ่าแล้วก็ไม่ทรมานแล้วก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิม คือคุณภาพ แท้ๆดั้งเดิมเขาทำเขาเป็นมาอย่างนั้นนะคะแต่นมวัวปัจจุบันมันเป็นอุตสาหกรรมเป็นธุรกิจทั้งฆ่าทั้งทรมาน อันนี้เนี่ย ก็ต้องในประเทศไทยต้องขอบอกว่ามันไม่มีที่อินเดียเขาทำเขาบูชาวัวเปรียบเสมือนแม่นมเขาไม่ฆ่าจริงๆคือเขาให้ ชราภาพแก่ตายไปเองนะคะเขาจะไม่ใช่ความคิด แบบ ว่าอ่ะ พอหมดประโยชน์แล้วก็ฆ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงนำเสนอเนี่ย พยายามที่จะสื่อด้วยว่า พยายามที่จะสื่อด้วยให้เห็นว่า ในความเป็นการปรุงอาหารชาคาฮารีดั้งเดิมแล้วเนี่ย มีความไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนชีวิตของสัตว์แล้วเรื่องของวัว นมวัวที่ได้จากวัวที่อินเดียเนี่ยนะคะเขาระบุในพระเวทไว้เลยว่าให้เคารพ วัวเปรียบเสมือนแม่นม ในคัมภีร์ของเขาอันนี้ลุงเห็นกับตา เพราะฉะนั้นคนละจิตวิญญาณกันนะคะในการที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของอาหารแต่ในประเทศไทยเราก็เลือกไม่ได้และสิ่งที่ลุงสาธิตก็คือเพื่อให้เห็นว่าการปรุงที่ ทำให้ได้สารอาหารและตัวยานั้นทำยังไงใส่เครื่องเทศอะไรบ้างเพื่อให้เราแต่ละคนค่ะได้เกิดการเรียนรู้ว่าอาหารที่เราควรบริโภคนั้นเป็นยังไงนะคะ โยเกิร์ตเนี่ย ผู้รู้ปราชญ์อินเดียเขาบอกว่าเป็น white magic ก็คือเป็นสีขาวที่มหัศจรรย์ ต้องบอกว่าที่ลุงไม้ร่มโดนพิษ หน่อไม้แล้วก็พิษไซยาไนด์จากหน่อไม้ดิบนะคะกับที่โดนงู เขียวหางไหม้กัดพิษเหล่านี้ ที่ทำให้ระบบย่อยร่างกายทรุดพังในช่วงที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ได้ฟื้นระบบกลับมา ค่าความเป็นด่าง7ครึ่งแล้วเนี่ย ก็เราใช้อาหารชาคาฮารีเนี่ยอย่างเดียว และหนึ่งในนั้นก็คือเราจะใช้ white magic คือ curd คือ หรือโยเกิร์ตตัวนี้ในการฟื้นสุขภาพให้กลับมาสมดุลได้ ครับ นี่แหละอยู่ที่อาหารทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็พอข้าวต้มเราได้ที่เนาะเราก็ใส่เกิร์ดลงไป คนๆค่ะ เพิ่งจะ เพิ่มความอ่อนนุ่มละมุนต่อกระเพาะและลำไส้เหมาะอย่างยิ่งกับคนที่กำลังฟื้นไข้กำลังต้องการฟื้นกำลัง แบบอ่อนโยนที่สุด เด็กก็ ทานได้นะคะผู้ใหญ่ก็ทานดี ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะซึ่ง สิ่งที่ใช้นั้นไม่ยากเลยมีไม่ ซับซ้อนอะไรนะคะวันนี้มาแบบง่ายแบบชิลๆเลย นี่แหละค่ะ ข้าวต้ม ฟื้นกำลัง shakahari บริสุทธิ์ จากครัวจากใจลุงไม้ร่มรุ้งนะคะ ที่จะมอบเมนูอาหารนี้ให้ เมนูอาหารเหล่านี้ไม่มีในหนังสือเล่มใหม่นะคะ อันนี้ตั้งใจมอบให้มานานแล้ว แล้วก็ วันนี้ถึงเวลามา เพราะฉะนั้นเนี่ยขอพูดถึงหนังสือนิดนึงว่า คือที่ลุงมาสาธิตเนี่ยเพื่อให้กับคนเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้หนังสือเลย ไม่ว่าจะเป็นเล่มแจกหรือว่าขายไม่ได้มีหนังสืออยู่ในมือเนาะ ใครได้หนังสือที่เป็นเล่มแจก สีกากอฟที่เป็นรูปหัวใจไป โอเค เขาก็ได้เมนูอาหาร เมนูอาหารเหล่านั้นนะคะ เป็นเมนูที่เขาเรียกว่าคัดเฟ้นมาแล้ว เช็คเรตติ้งมาแล้วว่า ใครเอาไปทำกินเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเจริญอาหารดีมาก เขาเรียกว่าได้5ดาวว่างั้นเถอะ เหมือนรีวิวสินค้าเวลาที่เราสั่งซื้อทางมือถือ ก็เลยจึงเป็นเมนูที่พื้นฐานที่ได้ไปแล้วเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดชีพเลยนะที่ให้ไป มันเหมือนกันทั้งสองเล่ม เล่มแจกกับเล่มที่ขาย เพราะอะไร เพราะบางคนเขาได้แต่เฉพาะเล่มที่แจก เขาก็จะได้มีเมนูพื้นฐานเป็นคู่มือไปตลอดคู่ครัวของเขาไปได้ เขาเรียกว่าได้สาระสำคัญ ได้เนื้อไปเลยเหมือนกัน สำหรับคนที่มีแต่เฉพาะเล่มแจก สำหรับเล่มที่ขาย ก็ต้องให้เหมือนกัน เป็นเมนูพื้นฐานเหมือนกัน แล้วก็สำหรับเราเน้นให้กับผู้ที่เริ่มต้นมาเรียนรู้ใหม่ๆด้วย เน้นผู้เรียนรู้ใหม่ๆด้วย สำหรับในกลุ่มชาว shakahari ของเราที่กินมานาน 5 ปี 7 ปี 3 ปี อันนี้ลุงไม่ห่วงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหลายคนก็อยู่ในห้อง ที่เราแนะนำการปรุงอาหารฟรีอยู่แล้ว แล้วลุงก็เติมให้อยู่เรื่อยๆ ตามโอกาสเวลา ทีนี้ ถ้าอย่างกับ ผู้มาใหม่ คนมาศึกษาใหม่ๆเนี่ย เขาก็จำเป็นที่จะต้องได้พื้นฐานความเข้าใจในอาหารนี้ไปแบบเนื้อๆแบบเต็มๆด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมในหนังสือแจกสีกากอฟกับในหนังสือที่ขายเล่มใหม่เมนูอาหารจึง 80% เหมือนกัน เพราะเราต้องการมอบสิ่งที่ดีๆให้เช่นเดียวกัน และเพิ่มให้อีกมาสาธิต ในตอนนี้ที่เป็น10 เมนูหลังจากนี้ที่รอติดตามชมนะคะ ให้ไปอีกสำหรับคนที่อาจจะไม่มีหนังสือทั้งสองเล่มพูดแล้วเนาะเขาก็จะได้ เอาไป เห็นผ่านหูผ่านตาแนะนำเพื่อนๆหรือว่าอะไรได้ ซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นเลยนะคะ เอาละวันนี้ก็ขอฝากข้าวต้ม ฟื้นกำลังชาคาฮารีเพื่อสุขภาพจริงๆอะค่ะ มาให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะคะได้สัมผัสอาหาร ที่ให้กำลังกายร่างกายแข็งแรงเสริมสติปัญญาและสร้างจิตใจที่ดี ด้วยอาหารชาคาฮารีที่ตามรอยอายุรเวทสิ่งเหล่านี้นะคะลุงเรืองธรรมไม่ได้คิดเมนูอาหารขึ้นมาเองเพราะความรอบรู้ของเราไม่พอเราต้องอาศัยน้อมนำเอาความรู้ ของผู้รู้ ทีมแพทย์อายุรเวชโบราณมา เพื่อปกป้องสุขภาพของเรา และประการสำคัญคือเครื่องเทศเหล่านี้เราสามารถหาซื้อได้ง่ายในตอนนี้เรายังหยิบใช้ได้อยู่ก็ใช้เถอะค่ะ เมื่อไหร่ที่เราไม่มีวัตถุดิบอะไรเลยเราก็ค่อยว่ากันแต่เมื่อไหร่ที่หลายๆคน 90% ในตอนนี้ต้องควักเงินจ่ายและซื้ออาหารมาทุกวันอยู่แล้วจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าคุณจะได้ควักเงินจ่ายไปแล้วคุณได้สุขภาพจริงๆ ไม่ใช่ได้ความหลอกหรือได้ความหลงทางสุขภาพ อาหารเนี่ยนะคะมันส่งผล ระยะยาว3ปี5ปี10ปี50ปี ถึงเวลาคุณเจ็บป่วยขึ้นมาจากการกินอาหารนั้นซ้ำๆจับมือใครดมไม่ได้ค่ะ ทั้งที่สาเหตุมันก็คืออาหารที่คุณกินสะสมไปทุกวันและก็วิธีการปรุง ด้วยที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่รอบรู้ในหลักโภชนาการไม่ว่าอาหารจะคลีนยังไงนะคะไม่ว่าจะนำพืชผักที่ขึ้นเองตามธรรมชาติจะปลูกคลีนยังไงต้องขอบอกค่ะถ้าไม่ได้ปรุงด้วยเนยใสน้ำมันพืชเกลือเครื่องเทศร่วมด้วยแล้วก็ระยะยาวมีปัญหาสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนค่ะ เพราะในอายุรเวทได้บอกไว้เสร็จแล้วถ้าคุณสนใจรายละเอียดในเรื่องนี้ก็ให้ ติดตามอ่านได้ในหนังสืออาหารชาคาฮารีตามรอยอายุรเวทที่ออกมาใหม่คุณลองไป ย้อนดูใน Facebook ไม้ร่มหัวหมอซึ่งก็ได้บอกที่ติดต่อไว้แล้วว่าที่ไหนนะคะถ้าใครอยากได้ความรู้อะไรเพิ่มอย่างเช่นเรื่องข้าวข้าวกล้องข้าวขาวข้าวอะไรเนี่ย เรื่องเกลือเรื่องน้ำมันเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินของคุณรายละเอียด เพื่อให้เห็นอะไรชัดเพื่อให้แยกแยะได้ว่าอันไหนหลงทางสุขภาพแล้วอันไหนควรที่จะ ปรับเปลี่ยนในครัวของเรานะคะ อย่างเรื่องข้าวเนี่ยเราก็ได้เขียนแบบว่า คุณจะเลือกกินข้าวอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าข้าวอินเดียข้าวไทยข้าวขาวข้าวกล้อง ขอให้ความรู้ท่วมหัว เอาตัวให้รอดก็แล้วกัน อันนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เราชวนให้ขบคิดด้วย ขอพูดอีกนิดนึง หลายคนบอกว่าต้องการแค่เมนูอาหาร เมนูอาหาร ไม่เอาความรู้พวกนี้ ไม่มีเวลาอ่านความเข้าใจ ปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหมคะ กลุ่มคนเหล่านี้ที่ลุงได้สังเกต เขาจะ ไปต่อไม่ได้ พอไปสักพักเขาจะเลิก เพราะว่าเขาไม่ได้เกิดความเข้าใจแท้จริง ว่าหัวใจของอาหารนี้คืออะไร คนที่ต้องการแค่เมนู เมนู เอาแค่เมนู จะมาอ่านความรู้อะไรมากมาย อยากได้แค่เมนูเนี่ย จะกินได้ไม่ยั่งยืนค่ะ สุดท้ายก็ต้องหลุดไป แล้วก็เขาเรียกพอหลุดไปแล้วก็หาที่จบไม่ได้ในเรื่องของอาหาร แต่สำหรับคนที่ขวนขวายอ่านทำความเข้าใจ เป็นลำดับลำดับในหนังสือที่เราเผยแพร่ตลอดมา และโดยเฉพาะเล่มใหม่ อาหารshakahariตามรอยอายุรเวทเนี่ย ถ้าคุณอ่าน ถ้ายอยอ่านตั้งแต่หน้าแรกต่อเนื่องไปที่ลุงไม้ร่มรุ้งพยายามร้อยเรียงเนี่ย คุณก็จะ ได้หลักโภชนาการที่ใครอนาคตก็มาหลอกคุณไม่ได้ในเรื่องของอาหาร คุณจะมีหลัก มีเกณฑ์ในการ เลือกเฟ้นว่าอันไหนเท็จ อันไหนแท้ อันไหนเนื้อ อันไหนกาก คุณจะมีตัวนี้แล้วคุณจะพกติดตัวและหัวใจคุณไปได้ตลอดชีพ ต่างกันกับคนที่ต้องการแค่เมนูอาหาร เราพบว่าพอสุดท้ายเพี้ยนค่ะ คือกินเพี้ยน ความคิดก็เพี้ยนไปด้วย เปลี่ยนไปด้วย จนกระทั่งเนี่ย นำพาให้เขาดิ่งลงไปสู่หายนะสุขภาพได้ อันนี้ที่รุ่งพูดมาทั้งหมดก็เนื้อๆนะคะ เป็นความสำคัญ ขอขอบคุณมากสำหรับ ติดตามชมรับฟัง พบกันในเมนูหน้านะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน อาจจะมีสาธิตเอกเมนูแบบง่ายๆ ก็คอยติดตามใน Facebook ไม้ร่มหัวหมอ หรือ YouTube ไม้ร่มรุ้ง ไม้ร่มรุ้งที่จะถ่ายทอดสดพร้อมกันค่ะ แล้วแต่คุณจะสะดวกในช่องทางไหนนะคะ แต่ในทาง Facebook เนี่ย พอ 30 วันแล้วมันจะลบนะคะ จะลบออกไป ใน YouTube จะมีอยู่ตลอดเวลา ซึ่งลุงจะเก็บไว้ใน playlist ซึ่งคุณสามารถแชร์ให้เพื่อนและมาย้อนดู ในตอนหลังได้ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนเจริญอาหาร เจริญธรรม เจริญปัญญานะคะ อย่าติดอวิชชา อร่อยอบายและไปอเวจี ขอให้เจริญอาหาร เจริญธรรม เจริญปัญญาทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ